ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ส่วนของรัฐมนตรียุติธรรมเรื่อง
อีกเรื่องหนึ่ง
นักการเมือง
ซึ่งผมคิดว่าท่านผู้ชมก็แหมอยากจะรู้ใจจะขาดแล้วตอนนี้
ระหว่างเราพูดไป
10 ชื่อ10ชื่อเนี่ย
เขาอาจจะไปจับแล้วก็ได้ ผมเพิ่ง
<laughs> เพราะว่าคนที่เขายังไม่ได้พูดชื่อเลยแต่ยังอะไรนะมีเพจอินฟลูเอนเซอร์อะไรไม่รู้ออกมาตัวย่อเต็มสะพืชไปหมดเนี่ยอ๋อ
ให้มันโดนฟ้องมันไป <laughs> คืออย่างนี้ผม
<laughs> เอาวันที่พี่รู้10คน
อันที่หนึ่งไม่ได้สีเดียว
อันนี้ตรงกัน อันนี้ตรงกัน
มี2-3สี เป็นอดีตเดิมเป็นอดีตข้อมูลผมนะเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้ว ตอนที่จับไอ้ ที่เขต33แล้วจับที่
ไอ้ตาก
ตาก ผมจะบอกให้ว่าชุดจับเหล่านี้มีข้อมูลเหมือนกัน
มาจากชุดจับเดียวกัน
ข้อมูลแหล่งเดียวกันแล้วกัน
อันนี้ท่านผู้ฟังนะนี่หนึ่งนะ
ชุดนี้รับรองได้ว่ามือลิดมีดสั้นทั้งนั้น
เอ๊ะไอ้3นี่ไม่นับอยู่ใน10นี่ใช่ไหมพี่
ไม่นับ
ไม่นับใช่ไหมโอ้ อันนี้2นะท่านผู้ชม
ไอ้10นี้เนี่ยมันจะเป็นนักการเมืองที่เคยเป็นเดิมเขาบอกมีอดีตรัฐมนตรีแต่ผมไม่รู้ใครเคลียร์เอาบัญชีออกหรือยังนะแต่เป็นผู้สมัครสสมี ทางใต้1คนที่รู้
สสทางไทย1คน
1คน
ผู้สมัครสสทางใต้
หรืออาจจะเพิ่มเป็น2คน นะใต้ตรงกลางหน่อยกับใต้ตรงล่างนะ คนละพรรค
คนละพรรคด้วย
คนละพรรค คนละพรรค
ไม่รู้ต้องโยมไปทอลาตัวเอง
คนละพรรคคนละพรรคอันนี้คนละพรรค ส่วนอีสานเนี่ยก็คนละพรรคอีก อีสาน1คนอีสานเนี่ยข่าวดังจะตายที่มันเพจมันก็ลงนั่นแหละไอ้นั่นแหละของจริงมันทำพนันออนไลน์มาทั้งนั้นแหละ อย่างน้อย3คนเนี่ยเป็นนักการเมืองจริงๆส่วน อีก 6-7 คนเนี่ยข้อมูลผมเนี่ยเป็นองค์ประกอบ อยู่กับพรรค เป็นนักธุรกิจอาจจะเป็นผู้สนับสนุนการเงินพรรค เป็นนอมินีไปจ่ายเงินให้พรรคอะไรเงี้ย หรือเป็นนักธุรกิจที่เชื่อมโยงบัญชี ออนไลน์สแกมเมอร์กับไอ้นักการเมืองทั้งหลาย เบ็ดเสร็จประมาณ10 คนแต่ผมย้ำเลยนะ คือผมไม่ได้มาเข้าข้างบางพรรคที่เขาออกมาโวยวายว่าเฮ้ยเล่นเขาอย่างเดียวอ่ะ ผมก็เห็นด้วยว่ะ เพราะว่าไอ้พรรคของที่คนที่จะออกไปจับมันไม่มีตัวพวกตัวเองอ่ะ ตัวเองก็เทาตัวเองก็เทากับแล้วดำปีด้วยไอ้พรรคร่วมก็ดำปี ดำปีเลย
เอาไม่อย่างนั้นอีก
ไม่มีชื่อ
สมมุติว่ามันมี5สีแบบเนี้ย มันก็ยังมีประมาณ3สี
คือในสีเนี่ยเป็นลูกพรรคอ่ะมีที่ใต้ทางใต้ตอนล่างอ่ะ ขอให้ลูกพรรคดำปีเนี่ย อันนั้นมีแต่หัวหน้าพรรคก็ดำปีกว่า ไม่มี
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 แต่จะไม่มีอีก2สี
ก็
ประมาณนั้นหรือเปล่า
คือมันไม่มีหลายสีอย่าไปพูดคือไม่มีหลายสีแต่ไอ้สีที่มันมีอำนาจอ่ะไม่มี
<laughs> อ่าอ่า
ทั้งที่มันมี
อ่าอ่า เอาไม่รู้แล้วนะ
<laughs>
ก็แสดงว่าจริงๆอย่างนี้ก็โดนเขาหาเลยพี่ ว่าคุณมาเอาแบบมาปล่อยชื่อแบบนี้มันทำให้ ตัดแต้ม discredit การเมืองกัน
ก็ต้องแบบก็ทำตัวคล้ายฮุนเซนอ่ะบอกว่ามันไม่เป็นสแกมเมอร์
อ่า
มันไม่รู้มันจับเฉินจื้อส่งจีนก็จับให้
อ่า
แต่มันนะไม่เคยเป็นสแกมเมอร์มันไม่รู้เรื่องทั้งที่มึงเอาตัวเจ้าพ่อเลย
โอ้ คุณเซนโมเดล
นั่นแหละเหมือนกัน
ทีนี้ผมมีอีกเรื่องนึงพี่ผมถามนิดนึงเนี่ยอันนี้มาจากคุณชัยชนกพูดเองก็ไปมีคนไปถามคุณอนุทินนะ คุณชัยชนกนะพูดแล้วเนี่ยแกไม่รู้อาจจะเปลี่ยนใจไปแล้วนะตอนนี้แต่แกบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเพื่อผ่านการพิสูจน์มาแล้วว่าเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์ เนี่ยคุณมีคนไปถามคุณอนุทินวันที่17นะ
ครับ
ทีนี้วันที่6 มกราพี่ปรากฏว่าคุณสุประชัยนะเนี่ยออกมาบอก ซึ่งคุณสุประชัยบอกว่าจะเอาผิดปลัด DE นะ
อ๋อ
กับคุณประเสริฐจันทรรวงทอง ซึ่งไปเซ็น MOU กับบริษัทสิงคโปร์ แล้วเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับไอ้บริษัทที่มาจะทำโครงการ World ID จะมาสแกนมาตราแลกไอ้บิตคอยน์ไงแลกไอ้ที่คริปโตไง เนี่ยเฮ้ยเรื่องนี้เนี่ยมันมีคนไปสแกนม่านตาลงทะเบียนไปแล้ว 1,200,000 คน
อันนี้เป็นอันตราย
เฮ้ยเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะพี่
ครับคือพูดผมเคยเป็นกรรมาธิการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็เป็น กรรมาธิการพิจารณาตั้งตอนตั้งกระทรวงดีเนี่ย
อืม
เปลี่ยนจากกระทรวง ICT เนี่ย ติดตามเรื่องพวกนี้ตลอด เราวันแรกที่เห็นข่าวเรื่องคน ยอมไปสแกนมาตรา1,200,000 คนเนี่ย
อืม
มันเหมือนคนยอมไปขายไตเลย
ใช่เพราะว่านี่เขาบอกเลยคุณสุประชัยพูดเองนะ ว่าเนี่ยนะฮะอาจถูกนำไปใช้ในการสร้างบัญชีม้าหรืออาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้
ใช่ครับ
และแกก็บอกว่าเนี่ย ความผิดเนี่ยเหมือนกับความผิดเดียวกับแบบคุณยิ่งลักษณ์เลยปล่อยปละละเลยทำให้เกิดความเสียหายจะนำเรื่องไปร้อง DSI เพื่อให้ดำเนินการกับนายประเสริฐและปลัดดีนี่
ร้องกี่โมง
ไม่รู้
ยัง
ไม่รู้
ผมบอกเลยบางซุปร้องกี่โมงร้องให้ดูจริงๆสักที
เออ เออ
คืออย่าพูดอย่างเดียวอย่าเป็นนาโต้ อย่าเป็น no action talk only อย่าทำแบบไอ้ตัว PN ของไอ้วิโรจน์
อันนี้ไม่เกี่ยวกับ10อะไรใช่ไหมพี่ หรือว่าพี่
มันคืออย่างนี้อันนี้มันเป็นเรื่อง
ผมว่า
อันที่หนึ่งเนี่ยมันผิดอยู่แล้ว
อันนี้อันตรายกว่าไอ้10พวกนั้นอีกนะ
ไม่ พอๆกันมันเร็วพอกัน
เออ
คืออันเนี้ยถ้าเห็นมีเบนสมิธมีรัฐมนตรี 2-3 คนนะ
ถูก
แล้ว อยู่ในรูปแล้วก็มีการเชื่อมเอามาเซ็น MOU เนี่ยกระทรวงดีเนี่ยมันเพื่อ เอาม่านตาเนี่ยไปสแกนสำหรับเวลาเปิดบัญชีม้า
อืม
บัญชีม้าเกิน 50,000 เราต้องสแกนม่านตา
อืมอืม
ถูกไหมเราเองเนี่ย
อืม อืม
จะโอนเงินทีละ 50,000 น่ะ
อืม
มันก็เอาม่านตาคนเหล่านี้ไปเปิดบัญชีม้าแล้วก็เอาม่านตาไปสแกน
อืม อ๋อนั่นไงล่ะ
ในเขมรนั่นไง มันไม่มีอะไรเลยเนี่ยแล้วกระทรวงไปร่วมทำเนี่ยต้องดำเนินคดี
เออ เออ
แต่ถามว่าเมื่อไหร่ดำเนินกี่โมง อย่าพูดนี่ผ่านมาตั้งแต่มกราจนบัดนี้เนี่ยเสร็จยื่นหรือยัง
เออเออ
ความจริงวันนี้พูดเสร็จพรุ่งนี้มาลืนไปยื่นได้แล้ว
ถูก
ดำเนินคดีเลย
เพราะมันเรื่องใหญ่หลักฐานชัด
สั่ง DSI ดำเนินคดีก็ได้ไปสอบสวนกลางก็ได้
อืม
นะแจ้งดำเนินคดีซะอย่าพูดเพื่อหาเสียง
อา
คือผมเห็นด้วยว่าเรื่องนี้ผิดร้ายแรง
ร้ายแรงมากอืม
นะครับเพราะอันตรายมากก็ต้องดำเนินการแล้วมีคนที่เคยมาร้องกรรมาธิการผมเนี่ยเป็นอดีตข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
อืม อืม
ป่วยติดเตียง
อืม
ไม่สามารถเซ็นได้ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วแต่ว่าโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกให้เบิกเงิน
อืม
โดยบอกว่า ให้ตรวจสอบเงินบำนาญปรากฏว่าโดนสแกนม่านตาจับพยาจับม่านตาให้สแกน โดนไป1.2 ล้าน
อืม
เนี่ยก็แบบเดียวกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันตรายส่วนเรื่อง10คนแรงกว่าไหมก็แรงอีกแบบนึงไอ้พวกนี้คือพนันออนไลน์เอาเงินมาซื้อเสียง
แต่ตอนนี้มันเหมือนประเด็นมันถูกพอบอกสแกมเมอร์พนันออนไลน์มันถูกเบี่ยงไปทาง888หมดนะพี่
ครับ
จนทำให้เรื่องพวกนี้บางทีมันก็ใช่ไหมเออ
คือทั้งหมด3กลุ่มเลวชั่วพอกันคือพนันออนไลน์
เออเออ ไอ้
ฟอกเงิน
แล้วก็สแกมเมอร์
สแกมเมอร์3 อันเนี่ยมันพันกันไปหมด
พวกนี้ ถูก
มันเลวพอกันเพราะฉะนั้น
เออ
ตอนนี้จีนเขาเอาจริงในการที่ส่งเฉินจื้อมาปราบ
เออ
ไทยก็ควรจะเอาจริงในฐานะศูนย์กลาง
อา
ของการช่วยปราบหรือศูนย์กลางของการกลายเป็นแหล่งฟอกก็ได้
อืม
ถ้าเราไม่ทำให้ดีเราก็จะกลายเป็นประเทศที่เป็นปัญหาแบบโคลัมเบียแบบ
ไอ้เขมรน่ะอืม
เหมือนเขมรเองเพราะฉะนั้น ผมก็ยืนยันว่า อย่าทำเฉพาะตอนหาเสียง
อืม
เดี๋ยวคุณไปร่วมรัฐบาลกันผมบอกให้เลยว่าคุณร่วมรัฐบาลกันอยู่แล้ว
ไม่ต้องมาพูดเลยใช่ไหมว่าจะไม่จับ
เดี๋ยวก็หายเอา
ถูกไหมนี่ก็มาพูดทำไมอะทั้งนั้นน่ะ
ไหนพูดนะไม่ได้แอนตี้พรรค
พรรคที่จับไม่ได้เนื่องจากผ่านการพิสูจน์มาแล้วว่าเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์
ตอนนี้หาเสียงแข่งกันระหว่างภูมิใจไทยประชาชนเพื่อไทย
อา
ผมถามว่า พรรคประชาชนเนี่ย จะตั้งรัฐบาลกับเพื่อไทยได้ไหมผมบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เพราะไม่อยากร่วมนะอยากเต็มที่เลย
<laughs> อา
แต่มันกลัวดีลลับจะแตก
อาๆๆ
ก็เลยรักษา เรื่องบางอย่างไว้ที่มีปัญหาด้วยเพราะฉะนั้นเพื่อไทยเนี่ยจะมารวมกับน้ำเงิน รวมกับภูมิใจไทย
อาๆ
ซึ่งอาจจะเป็นนายกอีกรอบหนึ่ง
อา
แล้วถามว่าคุณสุประชัยกับคุณประเสริฐจะฟ้องกันอีกไหมตอนเป็นรัฐบาลแล้ว
ก็นั่นไง
ทำไมไม่ฟ้องเลย
เออ
หรือฟ้องเสร็จแล้วไปเกลี่ยเสียกัน
เออ
สรุปว่าสูตรจะเป็นภูมิใจไทยเพื่อไทยกล้าทำ
กล้าทำ
อ้าวอย่างนี้
ตามนี้เลย
แล
ตามนี้เลยผมให้ตามนี้เลยอาอา
้วประเทศได้อะไร
ก็ได้รัฐบาลที่เหมือนกับสมัยคุณเศรษฐาแต่เปลี่ยนตัวนายก
ผมเลยไม่มีความรู้สึกหรือเห็นว่าการเมืองจะเปลี่ยนไปในทางที่ดี
ถูกต้อง
นะครับไหนๆพูดสุดท้ายคือ ผมเห็นว่าควร เลือกสส ที่ ดีไม่ใช่เลวน้อยที่สุดนะผมไม่เลือกเลวน้อยที่สุดแล้วเลือกดีแม้จะอยู่พรรคเล็ก อย่าไปเอ่ยเดี๋ยวหาว่าหาเสียงให้ เขาเป็นนักต่อสู้และเขาหนึ่งคน พรรคละ1 คน2 คน3 คน5 คน เดี๋ยวเขาไปรวมกันได้ผมเล่าให้คุณเวทินและท่านผู้ชมฟัง ตอนผมเป็นสวเนี่ย ปี51ผมไม่รู้จักใครเลย
ครับ
ก่อนมาเป็น40สวไม่รู้จักกันเลยแต่ในที่สุดพอเราเข้าไปเป็นสวทั้งสรรหาและเลือกตั้ง เรานั่งพูดคุยกันเราเสนอกฎหมายเราอภิปรายเฮ้ยเคมีเดียวกันนี่หว่า มันรักชาติรักบ้านรักเมืองแล้วมันเป็นนักต่อสู้ มันเลยรวมกัน98 คนในสภาในการต่อสู้ เรื่องเขาพระวิหาร แต่เขาเรียกเราว่า40สวเขาเห็นรายชื่อเรา40คนในการเซ็นเพื่อจ่ายเงินคนละพันค่าประชุมจ่ายเงินคนละพันนะค่าประชุมจ่ายกันเองเพื่อจัดอาหารมาเลี้ยงพวกเรากันเอง อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยก็40ผมเชื่อว่าสภางวดนี้เนี่ยไม่ดี รัฐบาลก็ไม่ดีผมไม่อยากจะพูดว่านะเดี๋ยวว่าเพราะผมเห็นมีแต่นโยบายแจกแจกยังไม่เห็นอะไรให้ประเทศดีขึ้นเนี่ย เราจึงต้องมีสภาตรวจสอบ คนที่ตรวจสอบเนี่ยผมเชื่อว่าเราได้สัก50คน ถ้าได้พรรคเล็กกลางที่มีอุดมการณ์จะพรรคไหนก็ตามเนี่ย แล้วเดี๋ยวเขาจะไปรวมกัน
ถูก
25คนเสนอกฎหมายได้50คน1ใน10มันเสนอเรื่องไปศาลรัฐธรรมนูญได้ สิ่งสำคัญที่ต้องทำแบบนี้เราทั้งเขตและปาร์ตี้ลิสต์ ถ้าเขตไม่มีตัวให้เลือกโหวตโน โหวตโนให้ชนะแล้วเปลี่ยนตัวในเขต ปาร์ตี้ลิสต์ให้เลือกพรรคที่จะไปสู้แทนประชาชนในการตรวจสอบ
พรรคที่จะไปสู้แทนประชาชน
ถูกต้องครับไม่ใช่พรรคไปร่วมรัฐบาล ผมไม่เอาพรรคร่วมรัฐบาล
ถูกต้อง
ผมเอาพรรคเข้าไปตรวจสอบไม่ว่ามันจะสีไหนอะ
ถึงท่านผู้ชมก็เห็นแล้วว่าที่2 ปีที่ผ่านมาใครบ้างที่ร่วมต่อสู้กับพวกเรามา
ครับ ต่อสู้เพื่อ ชาติบ้านเมืองต่อสู้เพื่อสถาบันต่อสู้เพื่อประชาชนเลือกพรรคนั้นปาร์ตี้ลิสต์กาไปเลยอย่าโหวตโนอย่าเสียของปาร์ตี้ลิสต์ห้ามเสียของ เขตเสียของได้โหวตโนถ้าชนะถ้าพอมีตัวให้เลือกให้เลือกถ้าไม่มีโหวตโน บัตรประชามติลงไม่เห็นชอบ
ไม่เห็นชอบ
เพื่อ รักษารัฐธรรมนูญฉบับนี้ไว้ เอารัฐธรรมนูญไว้เป็นกลไกและเครื่องมือในการจัดการนักการเมืองขี้โกง
ครับโอเคครับชัดเจนครับพี่นะฮะวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20% เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 094-236-9493